สวัสดีค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้พามาชมรถนี่ค่ะวัยรุ่นดูไบเลย Everest Titanium นะคะขับเคลื่อน2ล้อค่ะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Bi-Turbo นะคะ เกียร์ออโต้ 10 speed แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรค่ะคันนี้มีแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างมาดูกันเลยเริ่มจากกระจังด้านหน้าเลยนะคะคันนี้ลูกค้าคอนเซปต์สไตล์นะคะก็คือวัยรุ่นดูไบนะคะสไตล์ แต่งแบบ wrap เป็นดำเงาทั้งคันนะคะตัวขอบกระจังนะคะแล้วก็ตัวเส้นสายด้านหน้าตรงนี้คือ wrap เป็นสีดำทั้งหมดเดี๋ยวให้ตากล้อง pan ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะงานดีงานเนี้ยบงานละเอียดมากนะคะทุกคน นี่ค่ะสวยมากๆเลยตัวกล้องโลโก้ก็สามารถใช้งานได้นะแล้วก็รวมทั้งชิ้นนะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะขอบไฟตัดหมอกปกติจะเป็นงานโครเมียมค่ะทุกคนอันนี้ก็ wrap ให้นะคะรวมทั้งคางตัวนี้ด้วยนะคะปกติเป็นสีบรอนซ์ค่ะก็ทำเป็นดำเงาทั้งหมดเลยนะคะเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ครบเลยลูกค้าสามารถใช้งานได้ดีมากๆเลยนะคะตัวนี้มีช่วยเบรกอัตโนมัติให้กับลูกค้าด้วยมีเรดาร์นะคะกล่องตรงนี้นะคะใช้งานได้เหมือนเดิมเลยเพราะว่ารถเนี่ยลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนแค่ล้อแม็กนะคะ ลายสวยขึ้นแค่นั้นเองนะคะแล้วก็โหลดจัดส่งไป 1.5 นิ้วนะคะใช้โช้ค YSS ค่ะทุกคน เครื่องยนต์ Bi-Turbo ค่ะนี่นะคะก็จะมีการวัดด้านบนตัวนี้ด้วยนะคะเป็นวัดน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นโฟมนิ่มๆนะคะคอยซับเสียงนะคะอีกครั้งหนึ่งด้วย ตัวนี้เป็น Bi-Turbo ทุกคนเทอร์โบ2ลูกนะคะเป็นแบบ step motor boost ติดเร็วไวนะคะทุกคนดีมากๆเลยแล้วก็ตัวนี้ จะเป็นตัวกระปุกน้ำมันเบรกค่ะตัวนี้น้ำหล่อเย็น ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวปัดน้ำฝนนะคะทั้งหมดที่ส้มพูดไปเนี่ยก็จะมีขีดบนขีดล่างนะคะลูกค้าดูง่ายๆเลยนะคะห้ามต่ำกว่าขีดล่างแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ช่องด้านข้างตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เขาทำมาเพื่อที่จะรองรับนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้พลังไฟเยอะนะสามารถเอาวางแบตเตอรี่นะคะมาวางตรงนี้แล้วก็เพิ่มแบตเตอรี่ได้อีกหนึ่งลูกค่ะ ตัวนี้คือช่องลมนะคะเข้าไป ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นน้ำนะแล้วก็ฝั่งด้านขวาตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว แบตเตอรี่แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะจะเป็นแบตเตอรี่ AGM นะคะเป็นแบตเตอรี่ที่จ่ายกำลังไฟได้เร็วนะคะแล้วก็แรงสุดนะคะตัวนี้ boost ติดเร็วนะแล้วก็ตัวนี้ด้านขวาเป็นกล่องฟิวส์นะคะ แบตตัวนี้ค่อนข้างราคาสูงเลยนะคะก็ Ford ก็จัดมาให้กับรถ Everest นะคะเพราะว่ารถเราใช้กำลังไฟค่อนข้างเยอะเลยนะคะตัวพัดลมเองนะคะก็เป็นพัดลมไฟฟ้าเราสามารถที่จะนะคะดับรถได้เลยนะคะเวลาเราขับรถทางไกลๆนะคะตัวนี้เขาจะทำงานให้อัตโนมัติเลยถ้าเครื่องเย็นแล้วพัดลมก็จะดับให้อัตโนมัติถ้าเครื่องยังไม่เย็นตัวนี้เขาจะทำงานไปก่อนพอเย็นปุ๊บเขาก็จะตัดให้นะคะทุกคนง่ายๆแบบนี้เลยแล้วก็สังเกตช่องตรงนี้นะคะที่เขาทำช่องว่างตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะเวลาถ้าเกิดรถชนเกิดอุบัติเหตุนะคะมันก็จะชนแล้วไม่ถึงเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ ช่วยทำให้เกิดความเสียหายน้อยลงนะคะ safety ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูส่วนล้อยางกันต่อค่ะ ปกติรถเรานะคะจะลุยน้ำได้ 80 เซน แต่คันนี้เนื่องจากว่าลูกค้าโหลดเตี้ยลง ฉะนั้นเนี่ยคันนี้ก็จะลุยน้ำได้น้อยลงประมาณสัก 70 เซนค่ะทุกคน มาดูล้อยางกันต่อค่ะ ล้อนะคะคันนี้ใส่ล้อของ BW ค่ะ เป็นลายก้านวายสวยมากๆเลยนะคะ ไซส์ 20 นะคะ เป็นสีดำเงาค่ะทุกคน แล้วก็ยางลูกค้าเลือกเป็นยางเดิมเป็นยาง HT นะคะ สเปคมาจากโรงงานเลย 255 55 R20 เป็นยาง Goodyear ค่ะทุกคน และก็ช่วงล่างนะคะ คันนี้เปลี่ยนโช้คนะคะ เป็น YSS สามารถปรับได้ 30 คลิกเลย 30 step เลยนะคะสามารถปรับ strut ได้นะคะ คันนี้ลูกค้าโหลดเตี้ยลงนะ ให้มันดูวัยรุ่นซิ่งๆหน่อยนะ ทรงมันจะสวยมากทุกคนนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ช่วงล่างมันจะดีมาก จะหนึบจะนุ่มนะคะ ขับสบายนะคะ สเปคเนี้ยไซส์เนี้ยขับแล้วแบบ คือลองมาแล้วดีมากทุกคนนะคะ ถ้าอยากได้โหลดเตี้ยประมาณ 1.5 กำลังดีเลย สมมุติถ้าลูกค้านะคะ ใส่โหลดเตี้ยประมาณ 2 ลูกค้าก็ใส่แก้มที่มันบางลงได้นะคะทุกคนคิ้วล้อตัวนี้มาจากโรงงานสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีขาวมุก เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร bi-turbo ค่ะ แก้มข้างตัวนี้นะคะ เขาทำเป็นสีดำเงาด้วยนะ wrap หมดเลยนี่ค่ะ รวมทั้งตัวกระจกด้วยนะคะ กระจกข้างตัวนี้นะคะ ก็ wrap เป็นสีดำเงาอีกเช่นกัน ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างมาเรียบร้อยแล้วนี่มีไฟเลี้ยวนะคะ เพิ่มเติมไฟส่องสว่างนะคะ พื้นกล้องรอบคันมาให้ครบเลยตัวกระจกเองนะคะ สามารถพับไปด้านหน้าได้นี่ค่ะ และตัวที่เลนกระจกเองจะมีตัว blind spot นะคะ ด้านหลังเขาปล่อยสัญญาณเซ็นเซอร์ไปประมาณ 7 เมตรนะคะ กระพริบเตือนเป็นไฟสีส้มที่ตัวกระจกเลยค่ะ กรณีที่เราล็อกรถนะคะทุกคน ล็อกรถกดกุญแจได้เลย กระจกพับให้ auto ค่ะ ปลดล็อกรถกระจกกลางอัตโนมัติค่ะ สอดมือค่ะ รถปลดล็อก กดตัวนี้ค่ะ รถล็อกให้ดีมากๆเลยนะคะ ด้านข้างเขียนว่าไทเทเนียมนะคะ มาจากโรงงานบันไดข้างป้องกันการลื่นแถบอลูมิเนียมแบบนี้เพิ่มเติมมาให้ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ บันได step นี้คือป้องกันการลื่นมาให้เรียบร้อยแล้ว มาดูงานที่ลูกค้า wrap เพิ่มอีกนะคะ บอกแล้วว่าคันนี้คือวัยรุ่นนะคะ สไตล์วัยรุ่นด้านบนนะคะ ลูกค้าก็จะทำเป็นตัว wrap นะคะ สีดำเงานะคะ ตัวราวหลังคาด้านบนนะคะ และก็ขอบคิ้วโครเมียมตัวนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้า wrap เป็นสีดำเงานะคะ ตรงขอบประตู พร้อมกับมือจับทั้ง 4 ชิ้นนะคะ ก็ทำเป็นสีดำเงาด้วยเช่นกัน โช้คด้านหลังนะคะ ก็เปลี่ยนด้วยนะคะ เป็น YSS ทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหลังเขาเนี่ยก็จะสามารถปรับเกลียวคลิกได้นะคะ ทุกคน พร้อมกับเปลี่ยนสปริงด้านหลังด้วยค่ะ มาดูด้านท้ายของตัวรถกันต่อค่ะ โคมด้านท้ายตัวรถนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า ทรง signature นะคะนี่จะมีไฟที่ตัว ประตู ก้าม กาบข้างแล้วก็ตัวประตูเองนะคะมีกล้องถอยหลังอยู่ตรงตัว R แบบนี้นะคะสปอยเลอร์มาแล้วจากโรงงานเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะแถบตัวนี้ป้องกัน การลื่นนะคะป้องกันแบบรถเป็นริ้วรอยนะคะเซ็นเซอร์หลังมีมาให้ครบเลยและมีฟังก์ชันฝาท้ายเตะเปิดมาให้เพราะว่าเป็นรุ่นท็อปขับ2นะคะเดี๋ยวส้มจะสาธิตฝาท้ายเตะเปิดให้ดูค่ะเปิดนะคะ เตะแล้วก็ถอยหลังค่ะทุกคน ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ smooth มากนะคะแล้วก็สามารถตั้งเซตระดับความสูงได้นะนี่เราดันไปอันนี้สูงสุดเลยนะคะหรือว่าเราดึงมาก็ได้แล้วก็เซตเปิดครั้งต่อไปให้เซตระดับเท่าเดิมได้เลยนะคะ โช้คใหญ่มากมีป้องกันตัวหนีบ Protect Jam ให้ด้วยสมมติถ้าเราปิดประตู ป้องกันการหนีบ เห็นไหมคะมันจะหยุดให้เลยแล้วมันจะเด้งแบบนี้นะคะดีมากๆค่ะทุกคนมาดูด้านหลังข้างในตัวรถกัน อันนี้คือกล่องอะไรคะทุกคนคือโช้คเดิมที่เราเปลี่ยนไปนะคะโช้คด้านหลังนี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะมันสามารถปรับคลิกได้ทั้งหมด30คลิกเลยนะคะ นี่ปรับตรงนี้ข้างล่างเราจะถ่ายมองไม่เห็นนะก็เลยดูรูปจากกล่องก่อนละกัน <laughs> นะคะทุกคนเขาบอกว่ามันหนึบนะคะมันไม่กระด้างสามารถปรับ ให้มันหนักนะคะให้มันหนึบหรือว่าให้มันนุ่มก็ได้นะคะตัวสเปคเนี่ยก็จะเป็นตัว YSS เป็น Z Series นั่นเองการรับประกันอยู่ที่2ปีหรือ 40,000 กิโลนั่นเองค่ะงานเป็นงานไทยนะคะทุกคนด้านหลังก็เปลี่ยนสปริงด้วยเป็นสปริงแดงแบบนี้เท่ๆเลยเบาะนั่งแถวที่3นะคะก็สามารถพับไฟฟ้าได้นะคะแยกพับซ้ายขวาได้เลยแบบนี้ นี่ ใช้งานง่ายๆเลยทุกคนนะเดี๋ยวส้มจะพับเรียบให้ดูด้วยรถมันอเนกประสงค์มากๆทุกคน กดปุ๊บพับแล้วนะเดี๋ยวตากล้องแพนดูตรงนี้เลย จะพับเบาะเรียบนะคะทุกคนกดที่นั่งด้านข้างพนักนะคะ เห็นไหมคะสามารถพับเรียบได้เลยพับได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะทุกคน นี่ เห็นไหมคะ สามารถใช้งานอเนกประสงค์มากๆเลยจะขนจักรยานจะขนถุงกอล์ฟหรือว่าอะไรที่มันใหญ่ๆนะตรงนี้ก็สามารถทำได้เลยแล้วก็แถวที่2เนี่ยเขาเลื่อนสเต็ปเดินหน้าถอยหลังได้นะคะทุกคนกว้างมากกว้างขนาดไหนมาดู กล่องเนี่ยโช้คยาวอยู่นะ เห็นไหม นี่ มันวางได้แบบนี้เลยทุกคนเห็นไหม กว้างขวางมากนะคะทุกคน มา ดูด้านข้างกัน สมมติเรานั่งกัน4คนก็เอาเบาะขึ้นมาได้ค่ะ แบบนี้เลย ไปดูข้างในกัน เป็นไงคะเบาะนั่งนะคะสบายนะคะตัวนี้สามารถปรับพนักเอนได้สมมติถ้าส้มจะต้องการขึ้นแถวที่3ดึงตัวนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่กดปุ๊บนี่ค่ะเบาะเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้แบบนี้เลยนะเลื่อนได้แบบนี้เลยนะคะเวลาเราจะขึ้นรถ ก้าวตัวนี้ขึ้นไปนั่งแถวที่3ได้เลยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะใช้งานง่ายๆนะคะ นี่ค่ะปุ๊บ ด้านหลังก็จะมีมือจับที่ก้าวขึ้นลงสะดวก ที่เก็บเอกสารตัวพัดลมปรับด้านหลังได้นะคะตัวปลั๊กชาร์จไฟ ช่อง USB Type C มาให้ครบเลย เท้าแขนกลางมีมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็แผงด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะบุหนังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับดีไซน์ใหม่ ปลดล็อกตัวนี้เป็นสีดำนะคะพวงมาลัยนะคะผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าปรับได้4ทิศทางค่ะทุกคน นี่ด้านล่างนะคะก็จะมีตัวปลดล็อก ตรงนี้ เข้าออกสูงต่ำนี่ทั้งหมดเลย4ทิศทางปรับแล้ว ดันขึ้นเหมือนเดิมนะคะพวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าด้านขวาควบคุมตัวหน้าปัดนะคะขนาด12นิ้วนะคะหน้าปัดสวยมากๆเลยอยากให้ดู ตัวนี้เราใช้เบรกมืออยู่ด้วยนะคะทุกคน นี่ฝั่งซ้ายเขาคาดเข็มขัดฝั่งขวาไม่คาดเข็มขัดเตือนหมดทุกอย่างนะคะ เข็มไมล์อะไรบอกหมดเลยรับโทรศัพท์วางสายอยู่ด้านขวานะคะแล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดหน้าจอได้กดด้านขวานี้เลยนะมี My View มีเดินทางมี Off Road ปรับได้บนหน้าจอนี้เลยนะคะเลื่อนตัวโอเคลงมานะคะเรื่อยๆนี่ตัวที่เจ๋งมากๆซ่อมบำรุงมีแรงดันลมยางด้วยนะกดเข้าไปมันก็จะบอกว่าล้อซ้ายล้อขวาเท่าไหร่ถ้ารถเราจอดเอียงจอดอะไรมันก็จะอาจจะลมยางไม่เท่ากันนะคะ กดขึ้นมาที่ตัวคุณภาพน้ำมันเครื่องค่ะจะบอกเลยรถใหม่ป้ายแดง 100% นะคะถ้าใช้ไปเรื่อยมันจะลดเหลืออยู่ที่แค่80 30นะคะถ้าเหลือ 15% ควรจะต้องเปลี่ยนแล้วแนะนำให้เปลี่ยน 5% นี่คือแบบขึ้นตัวแดงแล้วนะทุกคนต้องเปลี่ยนแล้วต้องรีบเปลี่ยนเร็วที่สุดเลยนะเพราะว่ามันจะมีผลกับการใช้งานของเครื่องยนต์ได้นะคะมาดูด้านซ้ายของพวงมาลัยกันบ้างค่ะ ด้านซ้ายของพวงมาลัยนะคะมีฟังก์ชันอะไรบ้าง Cruise Control นะคะ Cruise Control ก็คือเราจับแค่พวงมาลัยอย่างเดียว ไม่ต้องเหยียบคันเร่งรถ ก็จะขับให้เองตามความเร็วที่เราล็อกไว้พร้อมกับมีตัว Adaptive Cruise Control รักษาระยะห่างจากคันหน้าเป็น Stop and Go ด้วยคือรถคันหน้าไปเราไปรถคันหน้าหยุดเราหยุดนะคะสามารถตั้งความ sensitive ความห่างจากรถคันหน้าได้มันจะมีตัวขีดแบบนี้บอกทุกคนนี่เห็นไหมมี4ขีดตั้งได้เลยขับความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง1ขีดเท่ากับ30เมตรค่ะทุกคนตัวช่องรักษารถให้อยู่ในช่องทางก็กดปุ่มนี้มันจะเป็นขีดๆแบบถนนน่ะสมมติว่ารถเราจะออกเลนนะคะมันก็จะแจ้งเตือนบอกเลยนะคะ ตัวนี้มันก็ต้องเซตตอนขับนะ ออกเลนซ้ายเลนขวาอะไรเงี้ยมันจะบอกทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นจำกัดความเร็ว มันจะขึ้นคำว่า lim แบบนี้นะคะ แล้วก็เซตค่าเพิ่มได้ เราอยากให้เพิ่มไปเท่าไหร่ lim หมายความว่าเราขีด limit ว่าไม่ให้ขับเกิน 33 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหยียบคันเร่งเติมไป100 120 มันไม่ขึ้นนะคะ ขับปกติอ่ะเส้นทางไหนที่บอกว่าล็อกความเร็วไว้ 90 คุณขับเกินปุ๊บ ใบสั่งก็มาที่บ้านแบบนั้นนะคะ สามารถใช้งานได้ ล็อกความเร็วตามเส้นที่เขาบอกว่าจำกัดความเร็ว แล้วก็ล็อกความเร็วเส้นนั้นเลย เส้นไหนที่มีกล้องเยอะๆอะทุกคนนะ สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะ ช่วยลดค่าใช้จ่ายของ ใบสั่งได้นะคะทุกคน รถฟอร์ดมันดีอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้ สั่งงานเสียงกดตัวนี้ได้เลย ถ้าเราเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเราเรียบร้อยแล้ว สั่งเสียงได้เลย กดตัวนี้ สิ่งที่ทำได้ตั้งแอร์ได้นะคะ แล้วก็จับคู่โทรศัพท์ AM FM ได้ทั้งหมดนะคะ ทำได้ตามหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ
โปรดลองอีกครั้ง
20 องศา
ตั้งอุณหภูมิเป็น 20
เห็นไหมคะ เราสั่งคำสั่งลดอุณหภูมิ เปลี่ยนให้เลย auto และแอร์เขาดีมากๆทุกคนดูแอร์นะ นี่ส้มจะตั้งข้างซ้ายกับข้างขวาให้ต่างกัน ด้านซ้าย 22 ด้านขวา 20 ใครร้อนใครหนาว บางคนอาจจะชอบอุณหภูมิที่ไม่เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยเราปรับเปลี่ยนเองได้เลยนะคะ ปรับเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ นี่หมุนก็ได้นะคะ ด้านขวาก็หมุนด้านขวาแบบนี้เลย Max AC นะคะ แอร์เย็นเร็วสุด จอดรถตากแดดกดปุ่มนี้เลยค่ะ แอร์จะเย็นฟึ่มแบบนี้เลย ฟึ่ม แอร์เย็นเร็วค่ะทุกคน แล้วก็ Max AC ตัวนี้คือไล่ฝ้านะคะ ไปเที่ยวหมอกจัดลงจัดเลย โอ้ยทำไงดีขับรถวิสัยทัศน์ไม่ดี กด Max AC ตัวนี้จะขึ้นไฟสีส้มค่ะ เป็นรูปแบบไม้ลด แล้วก็เพิ่มตัว พัดลมนะคะ หน้ารถ อันนี้เป็นลด volume ลดเสียงนะคะ ปิดวิทยุกดตัวนี้ได้เลย ตัวเดียว ไฟฉุกเฉินมาครบ ห้องโดยสารนะคะ แอร์วนหมุนในห้องโดยสาร ตัวนี้มีขีดขีด6เม็ดนะคะ ฟังก์ชันที่เราต้องใช้คือ 2 ตัว ไข่ปลา 6 เม็ดกับตัวนี้ตัวรูปรถ รถมีฟังก์ชันวิทยุโทรศัพท์นะคะ เชื่อมต่อ media อะไรต่างๆ เข้ามาที่นี่เลยนะคะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ มีคู่มือโหลดมาให้ในนี้เลยลูกค้าสามารถเลือกได้เลย จะใช้งานอะไรอยากรู้เรื่องอะไรพิมพ์เข้าไปในนี้ได้เลยนะคะ รถยนต์ปรับเปลี่ยนโหมดได้ทั้งหมด อยากรู้รถจอดอยู่นี่กล้องอยากเห็นมุมมองข้างหน้า อยากเห็นมุมมองรอบคัน สามารถเปลี่ยนได้ด้วยนี่มุมมองรอบคันเนาะ นี่เห็นแค่ด้านหน้า เห็นมุมกว้าง มุมด้านหลังเปลี่ยนได้หมด ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยทุกคน ส้มเหยียบเบรกไว้นะคะ เข้าเกียร์ถอย ดู marker นะ นี่เห็นไหมมีเส้นปะแบบนี้ด้วย หักล้อไปทางซ้าย เส้นขาวๆคือบอกว่าล้อไม่ตรง นี่กลับมาแล้วล้อตรงละนี่หักล้อไปทางขวา อันนี้คือล้อไม่ตรงละและเส้นสีสีนี่มีความหมายนะทุกคน สีเขียวคือถอยไปเถอะยังไม่ชนหรอก สีเหลืองเอ้ยระวังระวังจะกำลังจะชนแล้วนะ สีแดงนี่คือแบบใกล้กันชนเราแล้วนะคะ อันนี้ก็คือใช้งานง่ายแล้วกล้องชัดมาก ชัดไหมทุกคนนะคะ แบบนี้เลย การใช้งานเกียร์ก็ง่ายๆเลยเหยียบเบรกกดสตาร์ทถ้าสงสัยเยอะมากว่าเกียร์สามารถปรับได้ถึง 10 เกียร์ไหม ตัวนี้นะคะ ถ้าเราอยากรู้กดบวกครั้งหนึ่งมันจะขึ้นตัวเลขที่หน้าจอตัวนี้นะคะ หน้าปัดตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะคะ ตอนขับขี่เราจะเห็นตัวเลขนะ กดลบก็จะเป็นการลดเกียร์ลงมานั่นเองนะคะ ถ้าเราต้องการปรับเปลี่ยนโหมดเอง เลื่อนตำแหน่งเกียร์มาที่เกียร์ M นะคะ เกียร์หัวเกียร์เนี่ยเขาสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ กดบวกเพิ่มเกียร์ ลบก็คือลดเกียร์นะคะ ก็ปกติเลย parking ตัว P จอดเข็นไม่ได้นะคะ R ถอยหลัง กล้องก็จะขึ้นด้วย N จอดรถเข้าเกียร์ว่างนะคะ เข็นได้ D คือขับปกติ และถ้าอยากขับเปลี่ยนเกียร์เองก็ M นะคะ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าใช้งานดึงขึ้นนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวเบรกมือขึ้นที่หน้าจอเป็นสีแดงๆกลมๆนะคะ และก็ถ้าเราจะปลดล็อกทำอย่างไร ปลดล็อกคุณลูกค้าต้องเหยียบเบรกก่อน แล้วก็กดจิ้มลงแค่นั้นเองนะคะ ก็คือเป็นการปลดล็อกเบรกมือค่ะทุกคน โอเค ส้มใส่ล็อกก่อน ฟังก์ชันนะคะ โหมดการขับขี่มีให้ทั้งหมด 4 โหมดค่ะ มันจะเป็นรูปใบไม้นะคะ แล้วก็รูปหิมะ รูปธง เดี๋ยวกดตัวนี้นะ แล้วเดี๋ยวแพนที่หน้าจอ นี่ค่ะ จะเป็นรูปรถสีน้ำเงิน เป็นโหมดปกติ ก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดประหยัดเป็นใบไม้นะคะ เป็นรูปรถสีเขียว โหมดลากพ่วงลากจูงนะคะ ก็จะเป็นรถพ่วงแบบนี้ และก็โหมดถนนลื่น รถเราขับ2นะทุกคน แต่มีโหมดถนนลื่นให้ มันจะปรับให้เราอัตโนมัตินะคะ เวลาที่ฝนตกถนนลื่น คุณลูกค้าสามารถเปลี่ยนโหมดมาใช้โหมดถนนลื่นนี้ได้เลย ฟังก์ชันมีมาให้เรียบร้อยแล้วใช้งานกันได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็มีปิดระบบนะคะ ป้องกันการลื่นไถล รถตกหล่มหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถปิดระบบป้องกันการลื่นไถลตัวนี้ได้เพื่อให้รถเราขึ้นจากอุปสรรคได้ ตัว P Parking ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ปิดเสียงนะคะ และรถเรานะคะก็จะมีตัวแท่นชาร์จไฟแบบไร้สายด้วยนะคะ สะดวกสบายสุดๆเลย นี่แท่นชาร์จไฟด้านล่างนะคะ วางโทรศัพท์ชาร์จไฟแบบไร้สายได้เลย มีช่อง USB Type C เพิ่มเติมให้นะคะ ถ้าชาร์จไฟมีโทรศัพท์หลายเครื่องนะคะ ก็ชาร์จตรงนี้ได้เลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำตรงกลางให้2ตำแหน่ง ส่วนคนขับนะคะ แล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างนะคะ นี่ก็จะมีซ้ายขวา2ฝั่งเลย แล้วก็นี่เก๊ะเก็บของด้านบนค่ะ กดปุ๊บเก็บของด้านบนได้นะคะ เก๊เก็บเอกสารด้านล่างนี่ค่ะ เก็บของได้กว้างขวางมาก ไฟ ambient light ตกแต่งมางานตรงนี้ก็จะเป็นงานเป็นสีเทานะ ตกแต่งสวยเลย ส่วนไฟเนี่ยนะคะ เราเพิ่มลดความสว่างหน้าจอได้นะคะ แต่แล้วก็ปิดได้ แต่เปลี่ยนสีไม่ได้นะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มือจับนะคะ ก้าวขึ้นลงรถสะดวก ตัวนี้ เปิดม่าน เปิดม่าน นี่เป็น step แบบนี้ 2 step กดอีกครั้งหนึ่ง เปิด step แบบนี้นะคะ ถ้าอยากเปิดกระจกล่ะทำยังไงนะคะกดคำนี้ VENT นะคะกดไปตามลูกศรที่เราต้องการจะให้มันเปิดทิศทางที่เราให้เปิด นี่ค่ะหลังคาจะเปิดแบบนี้ทุกคน นี่นะคะ อีก step หนึ่งนะมันจะเป็น2 step ทั้งหมดเลยนะคะเราก็สามารถจะยื่นมือหรือ hello อะไรอย่างเงี้ยนะคะไปเที่ยวเขาเรียกเลยนะต่างจังหวัดแล้วแบบอยากจะสัมผัสธรรมชาติก็เอาหัวโผล่ไปแล้วก็ hello ทุกคนนะสามารถทำได้นะคะอ่ะเรามาปิดหน้าต่างกันต่อปิดก็ง่ายๆค่ะกดปุ่มลงทิศทางที่เราต้องการให้มันปิด แค่นั้นเลยนะแล้วก็อีกอันหนึ่งปิดม่านลงมาค่ะร้อน ส่วนใหญ่เขาเปิดเขาก็จะเปิดแบบตอนกลางวันที่มันไปแบบธรรมชาติแบบสบายๆอ่ะเที่ยวเขาใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยที่แดดมันไม่ร้อนอ่ะนะหรือว่ายามเช้าๆอะไรเงี้ยทุกคน กลางวันบ้านเราถ้าขับอยู่กรุงเทพก็แนะนำปิดแบบนี้ดีกว่าค่ะ <laughs> นะคะ โอเคค่ะแล้วก็ตัวกระจกเองตัวนี้เขาจะมีตัดแสงให้อัตโนมัตินะคะทุกคนตัดแสงให้อัตโนมัตินี่ไฟด้านในก็มีมาให้นะคะ เรียบร้อยครบหมดนะคะส่องสว่างชัดเจนนะคะม่านบังแดดก็มีมาให้นะคะตัวนี้อาจจะเปิดไฟกันจะได้มองเห็นม่านบังแดดมีส่องกระจกนะคะแล้วก็มี ลำโพงที่เราสามารถพูดสายสนทนาได้เลยสมมติคนโทรเข้ามาเราเชื่อมต่อซิงค์แล้ว สามารถที่จะพูดนะคะสนทนาได้เลยในรถเนี่ยก็คืออีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะได้ยินเลยทุกคนนะคะนี่เกะด้านตรงกลางก็กว้างมาก มี ตัวนี้มาให้อีกอันหนึ่งวางนะคะแล้วก็มีตัวชาร์จไฟในช่องอีกนะ ให้อีก12โวลต์ตัวนี้ค่ะเคสเก็บของใหญ่เลยเนี่ยใส่ลงไปได้เลยเนี่ยเห็นไหม นะคะเท้าแขนก็ได้ นั่งสบายไหม มาดูสบายไหมดูสบายไหม หลับเลยแหละแล้วก็ตัวเบาะเองนะคะสามารถเอนได้ สมมติขับรถมาเหนื่อยๆไกลๆทุกคน มันเอนได้แค่ไหนอะ มันเอนได้แค่ไหนมันเอนได้180องศานะทุกคน <laughs> ก็นอนพักกันไปเลยสิคะโอ้สบายเป็นไงทุกคน ดีไหม นะคะรถฟอร์ดนะคะดีมากๆเลยเนี่ยมันนอนได้แบบนี้เลยเราเดินทางไกลๆนะคะเหนื่อยๆก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยทุกคนดีไหมคะ แนะนำให้ซื้อเลยนะคะ Ford Everest รถอเนกประสงค์รถครอบครัวแบบนี้นี่เองค่ะ ราคา 1,724,000 คุ้มไม่คุ้มคุ้มไม่คุ้มบอกเอานะคะฟังก์ชันออปชันที่ได้มาทั้งหมดนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับออปชันฟังก์ชันของรถ Everest อเนกประสงค์7ที่นั่งคันนี้ค่ะ ฟังก์ชันออปชันเพียบเลยใช่ไหม อยากใช้กันหรือยังสนใจก็โทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกันก่อนได้นะที่เบอร์ 0922599346 ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะคะนี่ค่ะสไตล์วัยรุ่นดูไบโหลดเตี้ย 1.5 นิ้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะช่องส้มจี๊ดนะคะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะและตัวรถ Ford เนี่ยการรับประกันก็ไม่ต้องกังวลเลยนะรับประกันถึง5ปี 150,000 กิโลเลยค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะ